สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปียกนะครับผม วันนี้เราจะพามาเดินเที่ยวตลาดคลองถมบางบัวทอง ของขายของเก่านี่แยะมาก แต่ไอ้ที่บางทีเรามาเอาเสียงใช้เสียงทับนี่เนาะเพราะว่าเสียงมันเสียงเพลงจะเยอะมากเลย แต่เราไม่รู้ว่าเราทำได้แค่ไหน ดูนะครับ ดูภาพดูอะไรตามกันไปนี่ครับ ก็คือของเก่าที่มีอยู่ก็ มีหลากหลายชนิดเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะก็ดูสินค้าไปเนาะสายแคมปิ้ง สายของเก่าสายพระเครื่องอะไรพวกนี้มีหมดครับผมนี่ของเล่นเด็กๆเนาะ เนี่ยครับราคาไม่แพงนะโซนเสื้อผ้านี่ก็มี เนี่ยเดินเราเราเราเดินถ่ายตั้งแต่ หลายชั่วโมงอ่ะเนี่ยราคาจักรยานพันหกยังไม่ต่อนะนี่มีมุ้งมีถังแก๊สเก่า มีอะไรก็ราคาไม่แพงสามารถต่อรองได้มีของเล่นเด็ก ตรงนี้ก็จะเป็น ของเก่าเหมือนจิปาถะมีเกือบทุกอย่างนะครับผม ก็เชิญชวนนะครับ ใครที่จะมาแถวนี้ก็ลองเที่ยวมาเที่ยวมาเลือกซื้อได้เลยว่าเราชอบอะไร วันนี้ผมไปหาดูสายแคมปิ้งว่าจะซื้อของเกี่ยวกับพวกแคมป์ก็ไม่ได้เนาะก็คือรองเท้า แต่ของที่ผมชอบก็มีเยอะนะ
คันนี้เท่าไหร่พี่นี่
นี่ครับ
พันเดียว
รู้สึกผมจะได้มุ้งไอ้
พี่พี่มุ้งนี่เท่าไหร่มุ้ง
ตักกุ้งมาอันหนึ่งนะเพราะว่าจะเอาไป
แปดสิบบาทสองอันร้อยห้าสิบ
เวลาเราออกแคมป์เผื่อเราไปตักกุ้งดัก
แอลเอ Angry Bird
ปลาตรงปลาซิวเลยนะนี่ครับ
ทำมาให้หมดแล้วเปลี่ยน
ซื้อไปจากร้านนี้
ที่ถีบให้ด้วย ลองปั่นดูได้ทั้งสองอัน
จำไม่ได้ว่าผมซื้อมาเท่าไหร่นะน่าจะแปดสิบบาทนี่ก็เป็นของเกี่ยวกับพวกรถ มีมีด มีกันกลมกันไกร เดินมาเรื่อยๆนี่ก็ นะครับ หลากหลายมาก
ไปรถได้ครับ
มี ของที่เราชอบมีทุกอย่างแหละถ้าเกิดว่าใครชอบแบบไหนเนาะหนังต้มหนังกระติก
ครับพี่เนี่ยเหรอครับ ผ่านพุ่มเนี่ยครับ
เครื่องประดับ
อ๋อกระติกอะครับ
ลำโพง
ติกเอาไปสองร้อยห้าสิบครับป่ะ
นี่พวกเกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงก็มีของเก่า
กันความเย็นได้ดีนะครับ
นะครับเป็นสายยางเนาะสายยงสายยางเนี่ยเราก็ค่อยๆขายเป็นไอ้สายยางนี่เป็นของใหม่นะไม่ใช่ของเก่า นี่ครับ เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าตัวนี้เป็นกันเองราคาก็ ไม่แพงไม่โดดไม่อะไรสามารถต่อรองได้แล้ววันนั้นผมได้ซื้อจักรมาอีกตัวหนึ่ง แต่ไม่ได้ถ่ายการซื้อจักรให้ดูนี่ก็เป็นขนมครกนี่ เครื่องวิทยุเก่าสองเครื่องเนี่ยอยู่อีกตัวสามร้อยอีกเครื่องตัวหนึ่งห้าร้อยก็คือยังใช้ได้นะไฟเข้าอะไรเข้า เนี่ยก็มีเครื่องปั่นตั้งนมครกไอ้เป็นเหล็ก แต่ภาพเนี่ยมันอาจจะเคลื่อนไหวนิดนึงนะเพราะเราเดินถ่ายเราไม่ได้เอากล้องไปถ่ายวันเมื่อวานเนี่ย เราใช้มือถือถ่ายเนี่ย มีคอนี่ก็มี ครับผมเดี๋ยว ดูว่า ดูเนี่ยดูนาฬิกาเก่าสวยสวยมาก ครับรองเท้า ของใช้ที่ประทะรองเท้าเนี่ย เจ้าของเป็นคีย์บอร์ด เนี่ยครับ มีทุกอย่างไว้เราเลือกซื้อ ว่าเราจะชอบแบบไหน เนี่ยครับผม เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็เราจะไม่นั่นหรอกเนาะก็ดูภาพไปแล้วดูภาพด้วยเสียงแล้วก็ดูตามไปนะครับผมว่า มีอะไรบ้าง ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเก้าอี้ นะครับต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ถามราคาหรอก นะครับตรงนี้ก็มี ไอ้กระทะเอ่ยอะไรเอ่ยมีทุกอย่างอ่ะ ดูนะครับนี่มาเจอเก้าอี้แคมปิ้ง นี่ครับเก้าอี้ตัวสี่ร้อยนะของใหม่นะไม่ใช่ของเก่านะครับผมนี่เก้าอี้สายแคมปิ้งตัวละสี่ร้อยดูแล้วราคาไม่แพงนะ นะแต่เราก็ไม่รู้ว่าโดยทั่วไปเขาขายเท่าไหร่แต่ตรงนี้ขายอยู่สี่ร้อยถ้าใครสนใจก็มาหาดูได้นะครับที่ตลาด คลองถมบางบัวทองเนี่ยนี่ที่ด่างเป็นไงเก่าแก่มาก นี่มีกระตรงกระติก มีที่ชงกาแฟโบราณเห็นไหมถังสแตนเลสนั่นนะแล้วก็มีนี่ถังแก๊สนี่ผมชอบมาก ที่ว่ามาทำเป็นไอ้ ที่ปิ้งย่างนะแล้วก็ใส่แก๊สไอ้ใส่ถ่านเข้าไปตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็สวยกับดูไหหม้ออันนี้เลยไหนี่ล้ำเลยไหมีหูมีอยู่สามหูนะถ้าจำไม่ผิดมีอยู่สามหู นี่ครับแต่ผมเดินถ่ายมันผมไม่ค่อยได้ถามราคาแม่ค้านะก็มีสี่หูสี่หู ว่าอะไรราคาเท่าไหร่เพราะว่าการถ่ายทำนี่เนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะก็คือว่า เสียงเพลงเยอะมากนี่ซาร่าป้ายเก่าๆเอามาขายเนาะเนี่ยรูปภาพเก่าๆนี่ครับ มีป้ายจากร้านขายยาซาร่าก็ยังมีขายเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสายแคมปิ้งเหมือนกันมีถังแก๊สมี โคมไฟมีอะไรต่ออะไร นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของพวกกระเป๋าพวกเป้พวกหมวกพวก อะไรโดยพวกเนี้ย เป็นรองเท้า รองเท้าก็ราคาไม่แพงนะสี่สิบห้าสิบหกสิบ ถึงร้อยราคาบางตัวก็เป็นพันนะ นี่ตรงนี้ก็เป็น อะไรเอ่ย
ขออนุญาตถ่ายนะเฮีย
ก็ค้าๆกันไปนะครับ ก็ พูดง่ายๆถ้ามาเที่ยวก็มีทุกอย่างให้เลือกอ่ะ นี่มีพัดลม นี่พี่ดาวนี่ผมชอบไอ้ ตัวตุ๊กตานี่นะที่เป็นคนห่อเสื้อในสวยนะดูแล้วน่ารักดีนะเป็นคนแก่ที่นั่งไขว่ห้างอยู่เนี่ย
ขออนุญาตถ่ายนะครับคุณยาย
นี่ครับตรงนี้ก็เป็นจักรเนาะแต่มีแต่หัวแต่ตัวขาจักรนี่แกหัวจักรมาตั้งขายอยู่เนี่ยผมเคยซื้อจากร้านเนี่ยมาเป็นจักรซิงเกอร์รุ่นเก่าทีนี้ก็จะเป็นเครื่อง รถเครื่องอะไรเนาะครับผมเป็นยางรถด้วยสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ ก็ดูของหลากหลายแนะนำเลยนะครับ ใครอยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะ ที่ตลาดบางบัวทองคลองถม ครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ